สวัสดีครับ ผมอี๊ด ศุภกรครับ วันที่ 19 ที่จะฮอดนี้นะครับผมอย่าลืมกันแล้วกันครับจะปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดแล้วครับผม ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่อเพลงว่าฝันร้ายครับจะไหนก็ฝากติดตามไว้นำกันแล้วกันนะครับมื้อนี้นะครับผมสิมาเล่น เป็นตัวอย่างสักเล็กหน่อยนะครับผมลองฟังมึงครับ ก็เธอโพสต์มาให้เห็น เธออยู่กับเขาคนใหม่ บางวันจูบกันส่งไลน์มาซ้ำเติมอ้ายให้จมความเศร้า จนอ้ายฝันร้ายฝันว่าเรายังรักกัน นอนอยู่ด้วยกัน กอดกันเหมือนวันเก่า อ้ายฝันร้ายฝันว่ายังมีเรา ฝันร้ายว่าอ้อมแขนอ้ายยังมีเธอ ฝันร้ายว่าอ้อมแขนอ้ายยังมีเธอ ครับชื่อเพลงว่าฝันร้ายครับ อย่าลืมกันแล้วกันนะครับวันที่ 19 นะครับ สิมีเนื้อเพลงและคอร์ดเพลงให้นะครับผมสำหรับน้องๆนะครับที่อยากจะ cover นะครับผมกะถ้าแม่น cover แล้วกะอย่าลืมแท็กมาหาเฟซอี๊ด ศุภกรด้วยกันแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกันแล้วกันครับนะครับฝันร้ายครับผม